สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ ร้านอาทรอิเล็กทรอนิกส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พาพี่น้องมาชมสินค้า อยากได้อะไรมาเลยครับพี่น้องมีทุกอย่างให้พี่น้องได้เลือกเกี่ยวกับเครื่องเสียง ทั้งมือหนึ่งมือสองเลยครับ หลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เผื่อได้เจอก็เบอร์โทรศัพท์ลงให้นะครับ จานหมูท้าไปไหนหมด
ครับ
ท้าไปไหนหมด
ที่
อาดลาดแล้วบ่
หลับลา
เบิดแล้ว โอ้นะครับ โอ้นี่ อะไรนี่ มีเจ้าของยังเนี่ยจานหมู ท็อปโปร
ท็อปโป
DM 24.8 พร้อมแหลกเลยบ่นี่
ดิจิตอล ไม่อะมันมาเฉพาะตัว
ได้จักบาทนี่งามแท้
เออผมยังไม่ถามแกเลย แกขายเท่าไหร่
โทรถามเลยเนาะ
ยังใช่
อยากได้ราคาไหนโทรถามเอากับป๋าเลยเด้อพี่น้องนะครับนี่เอา
ยังไม่ดูราคาเลย
โอ้เพิ่งจะมาเด้อนี่ แจ่มๆเลย นี่ก็มีด้วยอันนี้ QU 16อาเลนนั่นนี่ อันนี้ทราบราคาป่ะจันหมู
33,000ครับ
33,000 บาทพี่น้อง โอ้โห สายอาเลนครับ ไปจัดเลยนะ อยากได้อะไรดีพี่น้อง เนี่ยครับผม 9,800 PXM 10X มาแล้ว โวก8นี่ ใครหาอยู่นะครับ Power U เดียว อะตอมมาแล้วครับพี่น้อง เอา TDK ถามกันเยอะ นี่ เอามาเลยเด้อ อยู่ที่ร้านอาทร อยากได้ราคาไหนโทรเอา มีทุกอย่างครับผม TDK MC 14,000นะครับ เข้ามา4แท่นแล้วก็ตัว TM 8004 เข้ามา1แท่น สภาพสวยๆเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็จะมี 8004i 2 หรือเปล่า Mark 2 หรือเปล่าเนี่ย เรียกถูกไหมพี่น้อง โอ้4 Channel ตรงนี้เข้ามามีแต่ TDK เลยพี่น้อง ราคาคือเก่าครับผม สอบถามเอา นี่ วันก่อนผมเห็นมีคนถามหา L 1,200 2,400นะจานหมู L ของเรามาหรือยัง
ยังนะ
เล็กโปร
L 2004ใช่ไหม
แม่นวะ
ยังเลย
ไม่มีเลยวะ
เนาะ
โอ้ L ช่วงนี้มีคนชอบเยอะมากนี่ 5,800 มาเลยเด้อนี่ นะครับ สอบถามกันเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อชอบตัวไหนนะครับ เราอยากได้อยู่แล้วโทรไปเลย บอกว่าชมจากช่องลีถองจี นะครับผมเบอร์โทรศัพท์โทรหาเท่าแก่ได้เลยนะครับ Microtech 48 โอ้ย 1500D นะครับ ตัวนี้ที่ 800 นะครับ เนี่ย800 วัตต์ที่4 Channel อันนี้น่าจะปิดมาผิดหรือเปล่านะครับ L มีแต่1,200พี่น้องนี่นะครับ เข้ามาแท่นหนึ่ง2,400ไม่มาอู้ยาวเท่านี่ มาพี่น้อง นี่เอกซาวทั้งนั้นเลยล้วนๆเลยพี่น้องเอ๋ย ใครหาอยู่ไหม จวดๆเลยเด้อ นี่ L 1800มีมานะ เอกอนันต์ครับผมใครหาอยู่ถามมาเยอะอ้าวนี่มาแล้วเอกอนันต์ นะครับ FQ อ่านว่าอะไรนี่ เอกอนันต์หรืออะไรนี่ <laughs> ใช่ไหมพี่น้องผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยเก่งด้วยเนี่ยเอาอ่านว่าอะไรไม่รู้ใช่เอกอนันต์ไหมไม่ใช่ขอโทษด้วยเด้อเจ้าของแบรนด์นะครับ ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอ้าวยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่สวยดี นี่ นะครับ อันนี้รุ่นใหญ่นะ XQ Series นะครับ มีมาเยอะอยู่นะแต่พี่น้องก็ต้องมาดูเอานะ นี่อันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ โบ๊ทก็มีนะ LM10 มาแล้วพี่น้อง โอ้นะครับ ไม่มีแต่เงินแค่นั้นแหละซื้อเขาตอนเนี้ย <laughs> Audio Jockey ครับผม FS 4000 ใครหาอยู่ไหม นะครับ อันนี้ก็พวก Microtech นะครับ หน้าทองมีนะนู่น600ครับผมอยู่ข้างล่างฟลุก 3,600 ใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ เจมๆนะครับนี่สาคร
Pas วิ่งกันตั้งเลย
นะครับ คราวมาแล้ว
เองติดแดง
นี่ชอบตัวไหนโอ้นี่หน้าทองเจออีกแล้วพี่น้อง ประดิษฐ์พันธุ์นะครับผมอันนี้มือสองทั้งหมดเลยนะพี่น้องมาเลยครับชอบตัวไหน มาเลือกมาเอากันเด้อพี่น้องโทรเอาครับมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ
แล้วครับ เมตรก็ 90 95
นะครับสอบถามกันเอา
พัน
โทรไปหาเท่าแก่ได้เลยนะครับเบอร์โทรที่ลงให้ ก็สอบถามเอานะครับว่า มี power รุ่นนี้ไหมราคาเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับให้การจัดชุดนะครับอยากได้กำลังวัตต์เท่าไหร่ก็ยินดีให้บริการพี่น้องทุกท่านครับผมบอทเทคครับผม Microtech 1200 VZ นะครับ อันนี้ก็ PH หมื่น
เป็น
เยอะเลยนะโอ้ยเยอะไปหมดครับพี่น้อง เกี่ยวกับเครื่องเสียงมาเลยพี่น้องรีบมาเลย นะครับนี่อนาล็อกไหม อนาล็อกก็คอมเกต EQ Cross มีหมดครับพี่น้อง
ใส่เลย
สองทางหน้าดำมาแล้วใครหาอยู่นะครับ
โฉมจานโฉมจาน
สามทางอยู่ด้านล่าง
ครับ
เอา จวดอย่างเดียวเด้อพี่น้องนะครับ อันนี้ก็แวะมาให้ชมมาให้ดู ก็จะมีในส่วนของ ลูกค้านะครับ เข้ามาแวะเวียน เยี่ยมชมกันทุกวันนะครับ นี่เบิ่งเนี่ย เยอะขนาดนี้เลยนะพี่น้อง ให้ชมให้ดูเลยนะครับ เกี่ยวกับมือสองมาเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน รับแลกดีเทิร์นเครื่องเสียงทุกชนิด อยากแลกจีขาย ว่ามาพี่น้องจัดชุดมีงบเท่าไหร่ เหล็กครับผม เหล็กพลาสติกครับ ใครหามือสองไม่ได้ จัดมือหนึ่งได้เลยนะ นี่ แน่นๆเลยครับ มีกันแบบทุกไซส์ สั่งได้นะครับ ABS โอ้ เยอะจริง ทาร์ปบันโกน 4 5 6 แท่น เรียบร้อย ไม่มีเหลือ จานหมูขายดีเกิน มาดูด้านนอกนิดนึงครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านนอกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเหล็กไป นี่พี่น้อง เหล็กมือสองครับ นี่เลือกเอานะ ใครที่หาอยู่นะฮะนี่ ABS ก็มีครับ โทรเลยเด้อพี่น้องนะครับ บอกว่าดูจากช่องลีถองจีเห็นเหล็กนะครับผม อันนี้เป็นเหล็กขนาด น่าจะ 10U นะครับ แล้วก็เหล็กประมาณ อันนี้ใส่ 3,600 ได้ครับผม อันนี้ก็ 4U อันนี้ 2U ส่วนตัวนี้ก็ NTS นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของถังใส่สายไฟก็มีให้นะครับ แจ่มๆเลย อ่ะโอเค ก็มากันได้นะครับ ทั้งมือหนึ่งมือสอง มีให้พี่น้องได้ จัดชุดกัน ชื่นชอบตัวไหนก็จวดอย่างเดียวเลยครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน